และนอกจากวันที่ สี่ เดือน สี่ แล้วนะคะวันที่
ครับ
เจ็ด เรายังมีอะไรอีกคะ
เราจะมีการเปิดตัวทีวี Day นะครับ เอาใจคนรักทีวีโดยเฉพาะเลยครับ
รับรองว่าราคาสุดพิเศษไม่แพ้กันเลยทีเดียวค่ะ
ใช่ครับผม
และนอกจากนี้นะคะ เรายังมีอะไรสุดพิเศษอีกคะพี่
เราจะมีการเปิดตัวสมาร์ททีวีนะครับ จากร้าน Worldtech นะครับ ที่ Shopee เป็นครั้งแรกด้วย
ใช่แล้วล่ะค่ะและนอกจากนี้นะคะ
ครับผม
เรายังมี flash sale
ว้าว ครับผม
อีก สองตัวนะคะ จะเป็นตัวไหนกันบ้าง
เริ่มต้นด้วยช่วงเที่ยงคืนนะครับเรามี
ค่ะ
สามสิบสอง นิ้วนะครับ ราคาเหลือเพียง สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ เย่ตัวนี้เลยครับ
เย้ ยังไม่หมดนะคะ และตอน หกโมงเย็นค่ะ ทีวี สามสิบสอง นิ้วดิจิตอลทีวีนะคะ ราคา สามพันสองร้อยเก้าสิบ บาท เย้
ครับผม
และนอกเหนือจากการเปิดตัวสมาร์ททีวีสุดพิเศษของเราแล้วนะคะ
ครับผม
ทาง WORLDTECH ยังใจดีมอบโชคให้กับลูกค้าที่กดติดตามร้านค้าของเรา มอบรางวัลให้ถึง สิบห้า รางวัลกันเลยทีเดียว
ว้าวครับผม
รางวัลแรกคืออะไรคะ
เริ่มด้วยรางวัลใหญ่ของเราเลยนะครับแอล
ค่ะ
อี ดี ที วี สามสิบสอง นิ้วนะครับ จำนวน หนึ่ง รางวัล
เย้ รางวัลต่อมานะคะ เครื่องเล่นนะคะ ติดรถยนต์ สอง ดีมนะคะ รุ่น ห้าห้า อี ดี ซี เค บี ที อีก สอง รางวัล
เย้ นะครับ รวมไปถึงนะครับ กล้องวงจรปิดแบบ robot นะครับ หนึ่งล้านพิกเซลนะครับ อีก สอง รางวัล เย้
และสุดท้ายนะคะ คลิปเล็กอีกจำนวน สิบ รางวัลค่ะ
เย้
เย้ กติกาง่ายๆนะคะเพียงกดติดตามร้านค้า
ครับผม
WORLDTECH Official นะคะ
ครับผม
แล้วแคปหน้าจอส่งมาที่ช่องแชทเพื่อยืนยันการรับสิทธิ์ค่ะ
อืม ครับผม
แล้วพบกันที่ Shopee เท่านั้น
แล้วพบกันที่ Shopee เท่านั้น